ครับขอความรู้หน่อยอันนี้คือปลา
ปลาหม่ำปลาหม่ำค่ะ
มัม ปลามัมหลน
ปลาหม่ำหล่นซีเรียลครีมค่ะ
ปลามัมหรือปลามัม
ปลาหม่ำปลาหม่ำหล่น
หม่ำนะอ่าโอเคเอาเชื่อเชื่อ โอเค
ปลาหม่ำหล่นค่ะ
เพราะว่าเธอทำอยู่ทีนี้อ่า มันเกิดอะไรขึ้นถึงจะมาทำตัวนี้
มันเกิดปัญหาจากตอนแรกอะค่ะมันคือปลาสด ที่เป็นกลุ่มของกลุ่มแม่บ้าน ที่จำหน่ายแค่ปลาสดและทีเนี้ยมันไม่สามารถเก็บไว้ ได้นานนะคะเราเลยนำมาพัฒนาเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง
อืม
ค่ะก็เลยมาเป็นปลาหม่ำปลาหม่ำหล่น
ปลาอะไรมั่งอะที่เอามาทำ
เป็น ปลาชะโดค่ะ
ปลาชะโด
ปลาช่อนปลาชะโดเป็นปลาสดนะคะที่ใช้ทำ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นปลาร้าก็จะเป็นปลาที่จะเป็นปลาใกล้เน่าอันนี้คือเนื้อปลาสด
อ่า เดี๋ยวนะปลาช่อนกับปลาชะโดเนี่ยก็คือปลากินสัตว์เนื้อสัตว์
ค่ะ
ไม่ใช่กินพืชนะ
ก็คือปลาช่อนกับปลาชะโดนี่แหละค่ะ
อ่าคือคืออย่างเงี้ยครูกำลังจะโยงว่าถ้าเป็นปลานิลอย่างเงี้ยนะเพราะปลานิลเนี่ยมันเป็นกินพืชไงสัตว์กินพืชได้ไหม
อ๋อ
แล้วปลาช่อนกับปลาชะโดเนี่ยเนื้อมันค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อเนี่ยมันเยอะเธอเลยเลือกตัวนี้มา
แล้วก็เป็นปลาในท้องถิ่นเรามี
เป็นปลาที่
อ๋อในท้องถิ่น
ชาวบ้านมี
อ่าแล้วแล้วได้เนื้อปลามาทำไงอธิบายคร่าวๆได้เนื้อปลามา
ก็คือเนื้อปลาค่ะแล้วก็มาทำสดแล้วก็มาทำการหมัก
หมักด้วย
หมักปลาเขาปลากระเกลือหมักทิ้งไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะนำมาใช้ก็หมักกับสับปะรดอีกรอบหนึ่งทิ้งไว้สับปะรดเนี่ยจะช่วยในการย่อยเนื้อปลาค่ะแล้ว
อ่า อ๋อ ครับ
ตัวปลาหม่ำเนี่ยจะมีรสชาติหวานจากสับปะรด
อ่า อ่าฮะ
และสับปะรดก็มีรสเปรี้ยวแล้วก็มีเอนไซม์สับปะรดก็เลยช่วยย่อยเนื้อปลาก็เลยจะนุ่ม
อ๋อจะนุ่มเพิ่มขึ้น
รสชาติจะดีกว่าปลาร้าทั่วไป
อืม เรามีจุดขายนะก็คือตรงนั้นเลยอ่า
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะเป็นทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค
อ่าฮะ
ที่ไม่ทาน ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เพราะว่าในผลิตภัณฑ์ของเรามีแค่ปลาหม่ำอย่างเดียว
อ่าฮะ
เราจะยังไม่ใส่เนื้อสัตว์ลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้ผู้บริโภคที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปค่ะสามารถไปเติมเนื้อสัตว์ที่ต้องการจะรับประทานได้
อ๋อต้องการ
เช่นเนื้อหมูกุ้งหรือไก่
ครับ อ่าฮะ แล้วเห็นมีบรรจุภัณฑ์อย่างนี้แสดงว่ามีขายแล้ว
อันนี้คือปลาอันนี้คือปลาหม่ำสด ค่ะ
อันนี้ปลามัมสด
ปลาหม่ำสดอันนี้คือปลาหม่ำทรงเครื่องปลาหม่ำหล่นอันนี้คือหล่นแล้ว
อันนี้
เราเอามาหลบ
อันนี้
อันนี้คือพร้อมกิน
ใช่ค่ะ
อันนี้พร้อมกินแต่อันเนี้ยต้องไปทำอีกครั้ง
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้คือตัวที่เราเอามาทำเราก็เลยมาตั้งให้ดูว่านี่คือที่มานะอันนี้คือปลาหม่ำของเรา
หนึ่งอ๋อ อ่า แล้วอ๋อมีใบรับรองเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเราส่งตรวจส่งอะไร
ปลอดภัยแน่นอนแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่หลายตัวด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าว่า
มีนะคะข้างหลังก็มีตรวจ
อ๋อในตรวจของของ
ใช่
สถาบันห้องปฏิบัติกลาง แล้วขายยังไงอันเท่าไหร่
กระปุกละสามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาทสามกระปุกร้อยป่ะ อันนี้ไม่ไม่มันเป็นวิธีการขายไง
<laughs> ได้
สมมติสามสิบห้าใช่ป่ะสามห้าก็สามกระปุกร้อยเหมือนอ่าเหมือนกับที่เขาขายกันมันจะขายมากง่ายขึ้นได้ปริมาณมากขึ้น
ได้ สามร้อย ได้ ใช่
โอเคก็เป็นไอเดียดีๆนะครับ
แต่คือผลิตภัณฑ์ของเราไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งปี แต่ถ้าเปิดรับประทานแล้วอะถ้าจะให้แนะนำก็คือต้องรับประทานหมดเลย
อ่า
แต่ถ้ารับประทานไม่หมดภายในครั้งเดียวก็สามารถเก็บแช่ตู้เย็นได้หลังจากเปิดแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ใส่สารใด
ไม่ค่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้เปิดสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ระยะเวลาหนึ่งปี
ๆอ๋อโอเคโอ้ยได้อยู่ได้นานเลยนะ
เพราะของเราผ่านกระบวนการความร้อน
เฮ้ยแต่ว่าของเราอร่อยน่าจะหมดก่อนหรือเปล่า
นะคะ
ของเราหมดก่อนปีไหมใช่ไหมอร่อยกว่า
ทั้งหมดอาจจะอยู่ไม่ถึงปีก็ได้ค่ะ
<laughs> โอเค
และของเราอ่ะไม่ได้ใช้กะทิกะทิสำเร็จรูปตามท้องตลาดค่ะเราใช้กะทิธัญพืชเป็นตัวนี้
อ่า อ่าตัวนี้
กะทิสำหรับผู้บริโภคที่รักสุขภาพเพราะเป็นกะทิที่ทำมาจากน้ำมันรำข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ ครับครับ อ่าถ้ามีคนสนใจเราอยู่แผนกอะไรเนี่ย
อยู่อาชีวะสุพรรณ
อ่าแผนก
ค่ะ แผนกอาหาร
แผนกอาหารเนี่ยอ๋อตรงเลยเนี่ย
อาหารและโภชนาการใช่
ตรงเลยโอเคขอบคุณมากครับน้องจากวิทยาลัยอาชีวะสุพรรณบุรี
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ